จริงหรือไม่ที่มาร์ควงศิลป์ ติดผู้สาวหลายก็ติดหมอลำ ในตอนนั้นก็เลยเป็น feel บ่สนใจหมอลำคนเมืองเองก็สิแบบมาร์คสิรอดบอในการแบบมาบริหารวงแท่นพอวีจังสินะเพราะคนถามว่าแบบนี้เด้มันสิรอดบอบอธรรมดาเด้ตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกใครแล้ว
สามครับ
ลูกพ่อคุณพ่อลูกสาม
รวมคอปเตอร์เป็นสี่แล้วตอนนี้
คุณพ่อลูกดกแห้งนะฮะ
ฝากไว้น้ำเจ้าแน่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แน่เด้อพ่อไง
ศิลปินภูไทยออกเดินสายกล่อมแฟนทั่วถิ่น
อุ้ยประทับใจแห้ง
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมบ่าวมาร์ควงศิลป์
เป็นว่าอุ้ยพ่อกูเป็นหมอลำหรอกว่าเป็นหมอลำคือพ่อกูดีกว่ากูอยากอายคนมีความรู้สึกบ่เข้าใจ
ผม
feel น้องเต่ายองเลย
เข้าใจ feel เลยครับเพราะว่า
เออ
ลองอะไรอีหลีผมมันคือแบบไหลแบบ อันย้อนกลับไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube แต่อันซุมือนี่ป๊าดอันสมพ่อเขาด่าสมพ่อเขาด่ากูเนาะจังซี่แบบ
คอย ก็เห็น การเป็นครูคืออาชีพที่มั่นคงเป็นหมอลำมันบ่มั่นคงได้อายมีคนบอกว่า ลูกหมอลำแต่ลองหมอลำบ่ได้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังลองได้ไปหรือว่าจังใดดี
ก็ ไข้ขึ้นกว่าเก่าครับเอาว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าซะ
บ่รู้อันนี้คอยจะบอกให้เพิ่นตอบเองพิสูจน์เป็นก่อนล่ำ
ครับ
พี่น้องครับผมจักรวาลลูกทุ่งมื้อนี้อยู่กับหนุ่มเจียระและนี่เลยพระเอกของเฮา
สวัสดีครับ
มาร์ควงศิลป์ศิลปินผู้ไทยไหวครับอ้าย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวจักสิเอิญผู้ใดว่าอ้ายหรือเอิญว่าน้องได้ตอนนี้นะฮะ เอาผมเป็นหมู่กันแล้วกัน
คุณพี่ โอเคโอเค
เพื่อความสบายใจเดี๋ยวปัจจุบันนี่ให้เอิญว่าไอ้มาร์คหรือเอิญว่าครูมาร์ค
ครับ ก็เอิ้นไอ้มากธรรมดากันเลยครับเพราะว่าออกจากคู่แล้วครับตอนนี้ออกจากคู่แล้ว
เดี๋ยวสรุปว่าตอนนี้คือออกจากการเป็นครูเลยมาเป็นหมอลำ100%นั่นสิบ่
แมนครับ
จักปีลอยมาค่ะจากเมื่อไหร่ครับเมื่อนี้
เพิ่งปีแรกปีที่แล้วนี่
เห็นบอ
ปีนึงครับ
คือตัดสินใจแล้วว่าการเป็นครูบาอาจารย์พักไว้เลยมาเดินตาม
ครับ ก็คือบางเทื่อเฮามันบ่มีเวลาเต็มที่ครับก็คือ
อืม
ถ้าเรามาลำเงี้ย ยามกลางเว็นมันก็ต้องง่วงนอนมันก็ต้องเฮ็ดงานบ่ได้บ่เต็มที่เฮาก็เลยว่าเอามาเอาบางอย่างให้มันเต็มที่ดีกว่า
อืม อืม อืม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 
ครับผมก็เลยเอาไม่เอาบางอย่างให้มันเต็มที่ดีกว่าดีกว่ามันจะ
อืม
ถ้าเราไม่เต็มที่กับเด็กๆเด็กๆก็จะเสียโอกาสที่เราจะได้สอนแบบเต็มที่อย่างเงี้ยผมก็เลยครับ
ก็กลายเป็นว่า 50 50 สิเป็นครูกับบ่ดีสิมาเป็นหมอลำกับบ่ดี
แม่นครับ ครับแม่นครับ
สิเป็นครูกับบ่โอเคสิมาเป็นหมอกับบ่ได้ทั้งสิ้นบ่ก็เลยเลือกไปเลยตอนนี้คือเลือกไปทางหมอ
ครับแม่นครับแม่นแม่นครับ ครับ
เป็นหมอ100%
ครับผม
หมอ100%ว่าเป็นไหนพี่น้องครับผมตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าผลงานเพลงฮอยมือพ่อ
ครับ
เราเรื่องเล่าชีวิตเจ้าของได้แบบเต็มที่เลย
แม่นครับทุกอย่างทั้งที่ทั้งเป็นคนเสียงบ่ดีแน่เนี่ย
อืม เดี๋ยวเสียงบ่ดีอีหลีบ่
เออ แม่นครับ อัน
<laughs> พ่อมูแล้วพ่อมูแล้วซุ่มอยากเป็นหมอลำแต่ว่าแห่งเสียงบ่ดีคือหมอลำมือนะ
ตั้งแต่พอตั้งวงป.5 ผมได้มาร้องเพลงประมาณม.3
อืม
ครับม .3 นี่คือแบบ
อืม
ไหลหน้าเป็นหน้าเป็นตา
เออ
อันขออนุญาตกล่าวถึงอย่างเช่นยุคนี้ก็ตอนแรกให้น้องเต้าหยองที่เพิ่นเคยโดนกระแส
แม่น
แต่ก่อนผมเป็นก่อนหน้านั้น
เข้าใจฟิวน้องเต่ายองเลย
เข้าใจ feel เลยครับเพราะว่า
เออ
ลองอะไรอีหลีผมมันคือแบบไหลแบบ อันย้อนกลับไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube แต่อันซุมื้อนี้ป๊าดอันสมพ่อเขาด่าสมพ่อเขาด่ากูเนาะจังซี่แบบ
คอย ก็เห็น บ่ถ้าเกิดเขาด่ามื้อนั้นเขาเครียดเด้แต่มื้อนี้ก็คือเข้าใจได้ว่าเออด่ากูซะสู
แม่น กะบ่ได้เครียดคือแบบว่าเฮาก็น้อยใจทั้งที่เฮาก็
เออ
ท้อบางทีเฮาก็บางทีเข้าใจก็เข้าใจน้องเลยว่าเฮาโดนกระแสแบบนี้มันสิท้อในการเป็นหมอลำจักหน่อยอยู่ครับเพราะ
เออ อืมอืม อืม พี่น้องครับนี่คือเปิดใจเทื่อแรกของไอ้มาร์คสำหรับผมเองแล้วก็รายการนะฮะบอกเลยว่าได้เมืองเรื่องเล่าชีวิตของเพิ่นนี่เอ๊ะผมก็ตัดสินใจอยู่ว่าพ่อเห็นแล้วเออเพิ่นสิมาแค่ขึ้น
แม่น
ชั่วคราวหรือเปล่าหรือว่าสิมาแบบยาวเลยพอเห็นว่ามายาวเลยเสร็จปุ๊บอะเอ๊ะมันสิรอดบ่รอดบ่น้องสินะนึกออกปะคนเมืองเองก็สิแบบมาร์คสิรอดบ่ในการแบบมาบริหารวงแทนพอวีจังซี่นะพอคนถามว่าแบบนี้เด้มันสิรอดบ่ในตัวเฮาเอง
ครับครับ ก็ยังบ่มั่นใจครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็คือให้เต็มที่กับ
อืม
บทบาทนี้ครับเต็มขอเต็มที่ก่อน
อืม อืม
ไหวบ่ไหวก็จั่งว่ากันทีหลังครับ
อืม
เพราะว่าเอาสู้ในทางนี้ให้มันสุดๆก่อน
อืม
ครับ
เอาหรอกการเป็นครูเนี่ยมันนี่บางคนบอกว่าเอ้าครูมันกับมันคงอายังบ้านเฮาเนาะเนี่ยผมก็เป็นคนแบบเด็กน้อยกาฬสินธุ์คือกันการเป็นครูคืออาชีพที่มั่นคงเป็นมาแล้วมันบ่มั่นคงได้อ้าย
แม่นอยู่ครับแต่ว่าก็เว้าพื้นเนาะมันเป็นธุรกิจของครอบครัวครับคันผมลูกก็มีแค่ผมกับน้องสาวผู้หนึ่งแต่ว่าน้องสาวก็ไปเฮ็ดธุรกิจกับแฟนแล้ว
อืม อืม อ่า
ผมก็มีแค่ผมที่
อืม
พอสิร้องได้แหน่
เออ
พอสิมีคนรู้จักแหน่จั่งซี้นะประมาณนี้ครับก็เลยเอ้ามาช่วยพ่อดีกว่าจั่งซี้นะครับประมาณนี้ครับ
เออ เออ แม่นพี่น้องครับจริงๆแล้วนี่คือชีวิตของเพิ่นคร่าวๆเท่านั้นนะ
ครับ
กว่าสิมาเป็นมาร์ควงศิลป์ศิลปินผู้ไทยนี่มีคนบอกว่าบู๊ยลูกหมอลำแต่ร้องหมอลำบ่ได้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังร้องได้ไปหรือว่าจังไดดี
ก็ ไข้ขึ้นกว่าเก่าครับเอาว่าไข้ขึ้นกว่าเก่าซะ
บ่รู้อันนี้ข้อยจะบอกให้เพิ่นตอบเองพิสูจน์เป็นก่อนล่ำเออ
ครับ เออเอาแบบ
จะฟังร้องเพลงเจ้าของเขาเป็นก่อนล่ำทำนองกาฬสินธุ์ก่อนลองได้ไป
ต้องกสิน
เออเออเออมามา
ก็บ่ได้ เฉลยก่อนแต่ตอนต้นอย่าสับสน ในเนื้อเรื่องฟังนิทานให้ต่อเนื่องสิเห็นหูหอมมา ย่านแฟนฟังว่าซาเอิ้นมาดาไปทั้งเสีย อดสาเป็น แรงเจียอย่าเบื่อหลานผู้อ่านอ่อน
อุ๊ย
ว่าเนี่ยก็พอได้เนี่ยครับแต่ว่าท่านได้มวลท่านได้มวลแปลว่าถือว่าต้นทุนเสียงบ่แม่นต้นทุนเสียงที่ดีเท่าใดครับ
ได้ อืม มันเป็นมีมันคือตอนเด็กๆเขาบ่สนใจเลยว่าอ้ายมันสิเป็นไดว่ามันคือร้องบ่ได้มันเกิดมาในครอบครัวหมอลำเอาพอวี่นี่ประวัติเราคือมาตั้งแต่ฝ่าสีขอกสีข้ามมาตั้งแต่สมัยแบบโดนเขาเด้อ
ผมเป็นคนบ่มักท่องครับบ่มักร้องเพลงปานใด
อืม หรือว่าบ่หรือว่าตอนนั้นเขาเหยียดหมอลำหรือเปล่า เหยียดอาชีพหมอลำไหม
บ่ไม่เคยเหยียดแม้แต่ครั้งเดียวครับ
เหรอเป็นว่าอุ๊ยพ่อกูเป็นหมอลำเหรอกูว่าเป็นหมอลำคือพ่อกูดีกว่ากูอยากอายคน
ผม
มีความรู้สึกบ่
บ่ครับ ผมเป็นคนที่แบบว่ามัน ผมบ่ค่อยสนใจหมอลำปานใดซะ
อืม
แต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อยเนาะผมก็ส่วนมากสิเป็นคนติดเกม เล่นเกมบ่ได้สนใจกับมันเรื่องหมู่นี้ปานใดประมาณนี้ไหมครับก็เลยบ่ค่อยได้ท่องซะครับเว้าพื้นนะ
อ่า อืม อืม
บ่ค่อยได้ฝึกหัดเจ้าของปกติคนสิเป็นหมอลำคือยังพ่อสิเพิ่น
อยู่กับหมอลำคักอืม
ท่องอยู่กับ เข้าห้องนอกห้องน้ำต้องร้องจังซี่ร้องแต่ผมบ่แม่นผมก็สิส่วนมากก็สิเล่นกับหมู่เล่นเกมออนไลน์กับหมู่ที่เป็น
อืม อืม อืม
feel เด็กเด็กเล่นเกมมากกว่านี่เด็กน้อย
อันนี้อย่าว่าผมแต่ว่าต้องถาม จริงหรือไม่ที่มาร์ควงศิลป์ ติดผู้สาวหลายก็ติดหมอลำ ในตอนนั้นก็เลยเป็น feel บ่สนใจหมอลำ
บ่แม่นครับบ่แม่นเพราะว่าช่วงนั้นผมก็ บ่ได้ว่าสิไปทางไหน
เออ
แม่เป็นครูพ่อเป็นหมอลำ
เออ
ผมก็เลยเรียนแค่ว่าผมไปเรียนแล้วผมเป็น เล่นกีฬาซะครับเว้าพื้นอยู่โรงเรียนประจำเนาะบ่ค่อยได้กลับบ้านสิมาแต่เสาร์อาทิตย์
อืม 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 อืม
บัดนี้ก็สิเล่นกีฬาว่าโรงเรียนผมก็สิเชิงกีฬาแหน่หน่อยผมก็ไปเป็นนักกีฬานำเขาครับ
อืม
ก็บ่ค่อยได้มาบ้านลางเทื่อก็ไปแข่งแหน่บ่ค่อยได้มาเข้ามหาลัยก็ได้มาแต่เสาร์อาทิตย์จังซี้ครับก็ไปคนละทางไปมหาลัยก็ไปเรียนคอมพิวเตอร์
อืม อืม โอ้
บ่ได้มาเรียนทางศาสตร์ดนตรีหยังนะ
แม่นอยู่เพราะว่าไอ้มาร์คเป็นครูหยังก็เป็นครูคอม
ครูคอมพิวเตอร์ครับ ครับ
มันไก่แห้งจากมาครูคอมกับมาหมอลำมันคนละทางกันเลยเนาะเออ
ครับ ครับ เอาจริงจุดสนใจผมคือผมเป็นคนเล่นเกมแต่น้อยผมก็เลยไปทางเทคโนโลยีหลายกว่าประมาณนี้
เป็นเด็กติดเกม
ครับ
ทุกวันนี้ยังติดบ่
ประมาณหนึ่ง ก็เล่นเนี่ยครับ
อย่าว่าเล่นแน่ เวลาไล่พี่น้องครับผมเวลาไล่เพิ่นฝ่าวลงไล่เพราะไม่อย่างเด้ ฝ่าวไปเล่นเกมนี่เห็นว่าข่อยว่าตามข่อยตามเราอยู่เด้เออเอาเดี๋ยวคอปเตอร์ไล่ไปก่อนเด้อเอาพากันไล่ไปก่อนเดี๋ยวไอไปเดี๋ยวพอไปก่อนพอสิไปเล่นเกมทุกมื้อนี่ยังเล่นเกมอยู่แม่นบ่
กะ ก็ยังเล่นอยู่ครับก็ถือว่ามันเป็นช่วงผ่อนคลายกับหมู่เวลาหมู่สิเล่นเนาะมันจะเราต้องไปเล่นกับหมู่ใช่ไหมครับหมู่อื่น
เออ เออ เอ
ครับ
อ บ่ธรรมดาเด้ตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกใครแล้ว
<laughs> สามครับ
ลูกพ่อคุณพ่อลูกสาม
โลกคอปเตอร์เป็น4แล้วตอนนี้
คุณพ่อลูกดกแห้งนะฮะเออเอาแต่ละคนเลยในฐานะการที่
<laughs>
เราไม่ใช่แค่ เอาไว้ไงแบบบักมากบักลามากแล้วแต่เขาเป็นพ่อมากเลยของสิกับการบริหารจัดการชีวิตจังไดดี
ครับ ก็ เอาตามจริงก็ใช้ชีวิตปกติไหมครับเราบ่ได้เปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตเลยครับก็อยู่กันแบบปกติจั่งมีคอปเตอร์เข้ามาที่เราก็เล่น
อืม อืม
ก็อยู่แบบใช้ชีวิตเราเลยเป็นบ้านๆแบบนี่บ้านๆผมเป็นคนแบบอยู่ซื่อๆไหมครับบ่ค่อย
ครับ อืม อืม
ได้ไปเลาะนั่นเลาะนี่อยู่แต่บ้านเบิ่งแต่หมอลำแล้วก็เบิ่งเขาเจ้าซ้อมจั่งซี้ประมาณนี้ครับ
อืม เออแสดงว่านั่นก็คือใส่ชื่อของความเป็นพ่อและลูกอยู่ในครอบครัวศิลปินผู้ไทยของเรา
ครับอยู่ใน แม่นครับใส่แบบเก่าเลยอยู่จั่งใดก็ยังคือเก่าครับ
เออ อืมเอาพี่น้องครับบ่เว้าบ่ได้ต้องเว้าถึงผลงานเพลงฮอยมือพ่อ
ครับ
เอออันดับแรกก่อนสิเว้าถึงผลงานเพลงนี้ข่อยต้องให้ร้องก่อนเพราะว่าหยังเจ้าเสื้อบ่ข่อยฟังเพลงนี้ข่อยให้ เออ
ครับ
ฝากไว้น้ำเจ้าในเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ศิลปินผู้ไทยนี่
ครับ
คือด้วยความเขาเป็นลูกกาฬสินธุ์เขาเป็นลูกกาฬสินธุ์แล้วในเนื้อเพลงของมันอ่ะมันเล่าความเป็นกาฬสินธุ์ได้ชัดเจนมาก
ครับ
เออในเนื้อเพลงของมันอ่ะ
จะไปปากกาออบิกภูมารินนะครับ
เอออาจารย์บิ๊กเพิ่นการันตีอยู่แล้ว
ครับ ผมฟังตอนแรกผมมักเลย
อืม
ผมบอกผมอยากได้เพลงแบบนี้เลยผมก็เลย ถือจริตเจ้าของว่าเจ้าของมักแบบนี้นะครับ
อืมอืม
ก็เลย ถืกใจผมคักก็เลยครับ
มาเฮาสดๆ นี่คือครั้งแรกที่จะได้ฟังผลงานเพลงฮอยมือพ่อสดๆ กับมาร์ควงศิลป์ศิลปินผู้ไทยเอาสิ
ฮอยมือพ่อสร้างลูกชายสิย่างนำฮอยอีพ่อ มรดกเจ้าปั้นเจ้าก่อลูกสิขอสืบแนวเอาไว้ สิ่งพ่อหวงแหนเสียงลำเสียงแคนศิลปินภูไท ตั้งแต่วงน้อยจนเป็นวงใหญ่ขับขานไปไกลจนคนเลื่องลือลำกาตินกรสะอ่อนย่อมือให้แฟนจำจือผมมาร์ควงศิลป์
ขอท่อนให้ไรให้ข่อยด้วยมาฝากไว้น้ำเจ้าเฮา
ฝากไว้นำเจ้าแน่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ศิลปินภูไทออกเดินสายกล่อมแฟนทั่วถิ่น
อุ้ยประทับใจ
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมบ่าวมาร์ควงศิลป์ศิลปินภูไทกล่อมไปแฟนคงได้ยินสังวาสลำกาฬสินธุ์จากแดนดินถิ่นไม้ แพวา
เลิศมากทุกคนฮะ เอาผู้ใดบอกว่าลอง
สิแปลกจังหน่อย
นี่ผู้ใดบอกว่าลองเพี้ยนลองไหลอันนี้ฟังโยงขางนี่บอกเลยว่ามวน อันนี้ไม่ได้ว่าอวยเด้มันรู้สึกอีหลีเออเออเออมันรู้สึกอีหลี
คือแผ่นบ่
เออ
อาจารย์คือแผ่น
คืออยู่ใน YouTube บ่ ร้องเพลงยังไงให้ไม่เหมือนต้นฉบับของตัวเอง
ครับ
เอาที่นี่เราถึงเส้นเรื่องในผลงานเพลงนะฮอยมือพ่อเอาเมื่อกี้มาร์คบอกแล้วว่าพ่ออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์บอกว่าเพลงนี่แหละเหมาะกับมาร์ค
ครับ
แล้วพอได้อ่านพอได้ร้องมันถึกใจเฮาแฮงแค่ใด
ถืกใจสุดๆเลยครับตั้งแต่แรกเลยคือแบบว่าผมเพิ่นแต่งแบบผมมักว่าแม่นเสียงบ่ให้แรงใจก็บ่เสื่อมถอยบ่หวานนินอ้อยแต่ก็บ่ด้อยอาชีพหมอลำบ่เคยได้ค่าอาชีพหมอลำ
คือทุกประโยคทุกคำร้องอ่ะมันมีความหมายคักเนาะ
แม่นครับ
มันแต่งดีมันแต่งดีเดี๋ยวดนตรีที่นี่มีความแบบมันผสมผสานความทั้งสมัยใหม่ทั้งความแบบกาฬสินธุ์เฮาทั้งร่วมสมัยจังซี่เนาะจะในคอปเตอร์คอปเตอร์อยากมีส่วนร่วมหันไปคอปเตอร์เลยสิ
ครับ ของอาจารย์
เดี๋ยวเราต้องไปเจอสัมผัสแน่นอนอ่ะไอ้มาร์ค
ของเป็นดนตรีของอาจารย์บุญหลงครับบุญหลงนะครับก็มีดนตรีเพลงพ่อครับผู้ใดสังเกตดีสิมีดนตรีเพลงพ่อตึ๊ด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 
ตื้อตื้อ
แล้วก็ช่วงท้ายก็จะมีของพ่อนิดนึงครับเป็นดนตรีของพ่อมันผสมผสานว่าฮอยมือพ่อที่เอาดนตรีมาไว้ครับประมาณนี้
ที่นี่ยังในเพลงเองอะตอนเขาอัดบรรยากาศเป็นไงกว่าสิว่าเป็นเพลงนี้อะอย่างที่เขาบอกว่าเขาลองเสียงหลงเสียงไหลเสียงบ่แข็งแรงคือจังเพิ่นยากบ่จักชั่วโมงจำได้บ่ตอนนั้น
บ่โดนครับอาจารย์บิ๊กคุมคราวเดียวเพิ่นให้ลองว่าเอาสไตล์ตัวเองเข้าไปเลยเพิ่นว่าให้เอาสไตล์ตัวเองเข้าไปเลยเพิ่นแล้วว่าเพิ่นอาจารย์บิ๊กเพิ่นก็ว่า สามารถแกะตามไกด์ได้แกะตามทำนองที่เพื่อนให้มาได้แล้วก็
อืม อืม
มอบให้เพื่อนก็ว่าให้ปล่อยตามเสียงของเฮาปล่อยแบบ ตามสไตล์ของเฮาไปเลยนะครับประมาณนี้ครับ
ก็เลยออกมาเป็นฮอยมือพ่อเวอร์ชันมาร์คกันบ่
แมน แมนครับเวอร์ชันนี้ครับแม่นครับ
ผลการตอบรับเป็นจั่งใดแน่
โอ้ดีใจมากครับแต่ปล่อยเพลงออกไปนี่ แม่นนะเฮาก็ยัง วิวบ่อาจจะประมาณนึงนะครับอาจจะบ่ถึงขั้นว่าเป็นล้านวิวแต่ว่า
อืม อ่า
กระแสตอบรับที่เขาฟังเราแล้วแบบจริงๆที่เขามาฟังเราแล้วเขาร้องไห้ตามเขาแบบ ฟังไปคิดไปด้วยตาม
อืม
อันนี้ครับเขาว่าร้องดีขึ้นนะอย่างเงี้ยก็ดีใจครับประมาณนี้ครับ
อืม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 เอาพี่น้องครับฝากติดตามแน่กันแล้วกันเนาะซอยกันปั้นแน่พี่น้องครับนี่คือผลงานเพลงที่ถ้าเกิดเฮาเว้ามันก็คงยาวแต่เราผ่าน
ครับ ครับ ครับ
3-4 นาทีเนี่ยผ่านผลงานเพลงเนี่ยผมเชื่อว่านี่คือเราเรื่องเล่าของไอ้มาร์คได้ชัดเจนที่สุด
ครับ แม่นครับ
เนาะผ่านผลงานเพลงนี้ถ้าเกิดที่นี่อีกหนึ่งคำถามทิ้งท้ายกันแล้วกัน
ครับ
ฤดูกาลปี 67 ของศิลปินภูไทยโดยการนำของมาร์ควงศิลป์ศิลปินภูไทย
ครับ
มีอีหยังน่าสนใจแน่บอกดู
ครับผมปีนี้ก็มีศิลปินเข้ามาเสริมทัพหลายครับเพราะว่าสิเป็นศิลปินที่เราออดิชั่นมานะครับแล้วก็ศิลปิน
อืม
เบอร์ไม่แน่ว่านางเอกตายนะครับพี่พงษ์ลำเพลินนะครับ
อืม อืม
น้องอังกอร์ที่เป็น นักร้องเสียงดีนะครับแล้วก็ เพราะว่าสิเป็นลำเรื่องนี้ในฤดูกาลนี้ก็เป็น
นี่เด้ยาฟาวขาดคอปเตอร์
ลูกคอปเตอร์อีกคนหนึ่งโอ้ย เกือบลืมครับแล้วก็ลูกคอปเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับว่าฤดูกาลนี้ซีเฮ็ดหยังนะครับแล้วโดยลำเรื่องของเราปีนี้ก็คือ อย่างกำพร้าผีน้อยครับ
เอาเหรอเพราะว่าปีที่แล้วข่อยไปเมืองจำปาสิต้นเอ๊ะหรือปีก่อนวะจะ
ใช่ครับลำเรื่อง ก็มี
ปีนี้ละ
ปีที่แล้วเป็นสังทองแล้วก็ พังคีกับ
อ๋อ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 แม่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 ที่ไอ้สดน้ำใช้แล้วเป็นพญานาคเออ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 
สด แมนครับแมนครับนะครับปีนี้สิเป็นกำพร้าผีน้อยครับแล้วก็สีมีเรื่องที่สองก็คือเรื่องสังทองเงาะป่านะครับเพราะว่าในสัญญายังมีอีกหลายงานที่เขา
อืม อืม request มา
request มาเลยเรื่องนี้ต้องเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวรอติดตาม
ว่านี่ครับ ครับ
ความโชว์ความอลังการของศิลปินผู้ไทยเป็นการันตีอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับผมเช่นเดียวกันไอ้มาร์คฮะ
ครับ
ฝากติดตามไอ้มาร์คแน่กันแล้วกัน
ครับผมจะได้กับฝากติดตามครับผมมาร์ควงศิลป์นะครับผ่าน เพจมาร์ควงศิลป์แฟนเพจแล้วก็หรือว่าเฟซของมาร์คกับมาร์ควงศิลป์ครับผมจังไดก็ฝากไว้น้ำในกันแล้วกันครับ
ต่อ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 แล้วไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆต่อต่อเออ TikTok
ต่อก็มาร์ควงศิลป์เหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ของศิลปินภูไทก็ได้ครับเพจศิลปินภูไทก็มีความเคลื่อนไหวของมาร์คคือกันว่า
ครับ
<laughs> มาร์คก็ส่วนมากก็สิไปออกช่องเคลื่อนไหว
ถ้าเกิดไปติดตามในเพจของศิลปินผู้ไทยสิเห็นเรื่องเล่าของชีวิตหมอลำไปติดตามเพจส่วนตัวสิเรื่องเล่ากับพอและลูกๆหลายๆนะฮะ
ครับ ครับ แมนครับผม แมนครับ
<laughs> มื้อนี้ดีใจหลายๆพี่น้องครับจักรวาลลูกทุ่งแล้วก็หนุ่มจิระได้มีโอกาสคุยกันมา
ครับ
นี่คือเทื่อแรกอีหลีแม้ว่าจะเป็นการเปิดใจแบบสั้นๆแต่ว่าเชื่อว่าได้เห็นมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้และล่อเมืองวาฤดูกาลที่2 3 4 5การนำของมาร์ควงศิลป์และศิลปินผู้ไทยสิเป็นแบบใดมื้อนี้ขอบคุณหลายๆอายครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ